บทละครเสน่หาสัญญาแค้นนะก็
ใช่แล้ว
เมื่อปีที่แล้วก็ได้เล่นด้วยกันครับก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับลิเดียแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่บทละครของเรามีคนเข้าไปอ่านเยอะมากที่สุดถึง
ใช่แล้วค่ะ
11 ล้าน
11 ล้าน 4แสนกว่าวิวเลยนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะจะมีคนดูขนาดนี้
ใช่ ก็ต้อง ใช่ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
ที่เข้าไปดูบทละครของพวกเรานะคะ แล้วก็คอยติดตามผลงานของพวกเรามาตลอดทั้งเรื่องนะคะ
ใช่
ก็ happy มากๆเลยค่ะ
ฮะ ถ่ายทำจริงไม่ยากนะการถ่ายทำจะสนุกมากกว่าเพราะว่าด้วยตัวบทของประกายเดือน
อือฮึ
นะครับแล้วก็ท่านรองเนี่ยก็จะคอยเอ๊ะอะเอ๊ะอะต้องจะกินไก่วัดกันตลอดแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เป็น comedy ซึ่งตัดจากบทละครเลยนะครับมันก็ทำให้ค่นดูไม่เครียดก็เลยอาจจะชอบกันเพราะแบบนี้แหละเนาะนะครับก็ดีใจครับที่ชอบผลงานของเราครับโอ้ยดีครับทุกคนน่ารักกันหมดเพราะว่าทุกคนก็อยากให้งานออกมาเต็มที่นะครับจากสิ่งที่เราทำด้วยกันมาตลอดประมาณ8เดือนถึง 9เดือน
ใช ค่ะ 8 เดือนใช่เต็มๆ
ใช่เป็นการถ่ายทำที่นานอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่มากองก็จะรู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดเนาะ
ใช่เพราะกองนี้ก็มีกันหลายคนมากเลยก็เหมือนเราไปนั่งแล้วก็ไปนั่งเมาท์มอยไปนั่งใช่สนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันทั้งนั้นเลย
แล้วก็ผู้กำกับเราก็ทำงานด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอไปทำงานปุ๊บก็เหมือนไม่ได้ทำงานก็เหมือนไปนั่งเล่นกันนี่แหละค่ะ
เหมือนเขาจ้างมาเล่นเนาะ <laughs> ครับยังถ้างั้นผมก็เป็นตัวแทนนะครับผมกับลิเดียเป็นตัวแทนจากละครเรื่องเสน่หาสัญญาแค้นนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลละครอินเทรนด์2557นะครับในเรื่องของบทละครด้วยละกันครับแล้วก็ติดตามผลงานของเราสองคนต่อไปนะครับเร็วๆนี้ครับผม
ใช่แล้ว